กดโดนแล้ว
โอเคค่ะพี่น้อง มันสิเที่ยงแล้ว แม่แพ้วกับ อ่าถามลูกสาวว่าอีหลายจะกินหยังแม่ซื้อน่องไก่มาสองน่อง อ่าลูกอยากกินนั่นหนึ่งหนึ่งน่องไก่อ่ากินเบิดนะลูกเด้อ
เดี๋ยวมันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
หูใหญ่มากเห็นไหม หอมแดงกระเทียมตะไคร้ อ่าตะไคร้ เนาะ ตะไคร้ตำตะไคร้ใส่ โอเคตำใส่กันบัดนี้พี่น้อง บ่ต้องตำแหลกเด้อแม่แพ้วบ่มักตำแหลกเฮ็ดเพราะอุญุอาญาคุลูขี้ดีนะ เฮ็ดเพราะอุญุอาญา เออ บ่มักตำแหลก สูตรแม่แพ้วเองนี่ล่ะ อ่าข่าข่าอ่อนซ้ำนี่ก็พอละใส่หลายไม่สิจืดเด้อพี่น้องเด้อ ซ้ำนี่ก็เหลือเฟือแล้ว อ่าตามแล้วแล้วล่ะ มาดิ ไอ ใบมะกรูดนี่เขาก็สีก มันค่อยหอม ใส่เป็นใบนี่แหละแต่ว่ากระสีกเนี่ยจักหน่อย โอเค มาดิ ไก่ อ่าสองน่อง ใส่ไป อืม แล้วพี่น้อง เครื่องปรุง เครื่องปรุงมันก็มีผงชูรสมีน้ำตาลมีหอยซอสหอยนางรม มีเกลือ จ้ะตามใจชอบละมักผงชูรสหลายก็ใส่หลาย อ่าบ่มักหลายก็ใส่น้อยๆ ขยำบัดนี้ แล้วเขาก็สิเป็นหนึ่ง กินข้าวเที่ยงกับข้าวเหนียวแซ่บๆนะลูกเนาะ ใส่น้ำเอาเจาะจักหน่อย นี่ เอาผักใส่น้ำ นี่ เอาผักใส่ด้วย ใส่เข้าไป แบบอุญุอาญาแบบบ้านๆเท่านี้ล่ะ แซ่บได้บัดนี้พี่น้อง บ่เห็ดเผ็ดเด้อเพราะว่าเด็กน้อยบ่มักเผ็ด ทำนี่ล่ะ อืมถือกินก็แซ่บแล้วนี่หอมละโอเค จ้ะโอเคละ ไป เอาสิไปใส่หม้อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ โอเคค่ะ ใจเย็นๆสิลูก
ไปเลย
โอเคมา ตามมาพี่น้อง เขาสิมาใส่หม้อหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ เว็บเขาได้ข้างหม้อหนึ่งแล้วล่ะ โอเค อ่าจักหน่อยเขาจะมาเบิ้งปิดเรียบร้อย มาเปิดเบิ้งดูพี่น้อง ว้ายเดี๋ยวแซ่บเท มาหนึ่งไก่ พร้อมเสิร์ฟจ้าพร้อมเสิร์ฟ เสร็จและจ้าเสร็จและจ้า
หอม หอมจังเลย
หนึ่งไก่เขาก็สุกแล้วบัดนี้เขาตำบักฮงพี่น้อง ตำบักฮงโดย โดยโดยน้องโบนัสน้องโบนัสตำบักฮงสุกี้แซ่บๆ ยิ้มนะจ้าแม่ค่ะ แล้วแล้วตำบักฮงน้องโบนัสแล้วแล้วจ้า อืม แซ่บๆเลย แซ่บปะลูก โอเค หนูเอาขาหนึ่งเลย เออ อ่ะ กินให้อิ่มนะ แซ่บๆเลยพี่น้องมาเด้อพี่น้องกินข้าวเที่ยงมาดิ สองคนแม่ลูก ตำบักหุ่งฝีมือน้องโบนัส แซ่บเลย
เผ็ด
เห็นปะ เจ้าของเขาตำเผ็ดจัง มา อืม
อืมไก่คือ
อืม
นุ่มมาก
แซ่บยืนบ่ลูก อืม
นัวมาก
นัวมากไก่สองน่อง นางกินคนเดียวน่องหนึ่ง นางมากินกับข้าวเหนียว อืมถ้าโบนัสว่าแซ่บก็ขึ้นนะโอ้แม่ทำสุดยอดละ
อืม
ยกโป้เลยลูก